สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ ในรายวิชาสังคมในวันนี้นะคะ ก็มาสอนในเรื่องของเรื่องของการทำความดีค่ะ นักเรียนคงสงสัยนะคะว่าทำยังไงนะคะถึงจะเรียกว่าการทำความดีนะคะ ไปดูในจุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้ก่อนเลยค่ะนะคะ ในเรื่องของการทำความดีนักเรียนจะได้เรียนแล้วได้รู้อะไรบ้างนะคะ คือนักเรียนสามารถบอกความหมายที่เกี่ยวกับหลักธรรมการทำความดีได้นะคะ วิเคราะห์หลักธรรมการทำความดีได้ ตระหนักและเห็นความสำคัญของหลักธรรมในการทำความดีค่ะ ในคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ ก็มีเรื่องของการทำความดีเนี่ยไว้เยอะเลยนะคะครูมีรูปให้ดูหนึ่งรูปค่ะ รูปแรกนี้นะคะนั่นก็เป็นเรื่องของการทำความดีแบบหนึ่งก็คือมีเด็กผู้ชายนะคะ เจอกระเป๋าเงินแล้วก็ส่งคืนเจ้าของเนี่ยนะคะคำถามนะคะถามว่า เป็นคนดีหรือไม่นะคะ เพราะอะไรนะคะคำตอบนะคะนักเรียนน่าจะรู้อยู่แล้วละค่ะว่าเงินนะคะที่เราเจอเนี่ยนะคะ ไม่ใช่เงินของเรานะคะ เราสมควรที่จะคืนเจ้าของค่ะ เพราะว่าเจ้าของเงินก็อาจจะต้องเดือดร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้นะคะก็คือเป็นเรื่องของคนดีนี่แหละค่ะ แล้วก็เพราะว่าอะไรก็คือเพราะว่ามีความซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นนะคะ ไปดูความหมายกันเลยค่ะ การทำความดีนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดความสุขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำความดีในเรื่องใดก็แล้วแต่นะคะ อย่างเช่น การประพฤติ ไม่ประพฤติชั่วทางกายวาจาใจอย่างข่าวเมื่อกี้นะคะ ก็คือเป็นการทำความดีทางทางกายและทางใจเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ การทำความดีนะคะ เป็นหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ประทานเอาไว้ให้พุทธศาสนิกชนอย่างเราเนี่ยนะคะนำไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ซึ่งจริงๆแล้วก็มีทั้งหมด สี่ อย่างนะคะ คือเบญจธรรม สุจริตสาม พรหมวิหารสี่ มงคล สามสิบแปด ประการ ทีนี้เราไปดู สิ่งที่คุณครูได้เลือกมาให้เรานะคะ ก็คืออย่างแรกเลยคือ เบญจธรรมค่ะ เบญจธรรมเนี่ยมีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามเมื่อเราปฏิบัติแล้วนะคะ ข้อหนึ่ง เมตตากรุณา คือมีความรักปรารถนาดีต่อผู้อื่น สอง สัมมาอาชีวะ คือการประกอบอาชีพสุจริต สาม กามสังวร ก็คือการยินดีในคู่ครองของตนเองนะคะ ไม่เจ้าชู้ไม่นอกใจนะคะ สี่ สัจจะ ก็คือการพูดที่พูดแต่ความจริงนะคะ พูดแต่สิ่งที่มีประโยชน์นะคะ ห้า สติสัมปชัญญะ ก็คือการเลิกได้นะคะ การรู้ตัวความไม่ประมาทค่ะ ต่อไปนะคะ อย่างที่สองก็คือสุจริตสามนะคะ สุจริตสามก็คือการประพฤติชอบทั้งทางกายวาจาทางใจนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ กายสุจริตก็คือประพฤติชอบทางกายอย่างเช่น มีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่นไม่ลักขโมยนะคะ สอง วจีสุจริตก็คือ การประพฤติชอบทางวาจา อย่างเช่น การพูดจาไพเราะพูดจาสุภาพ การพูดแต่ความจริงไม่โกหกนะคะ สาม มโนสุจริต ก็คือการประพฤติชอบทางใจ อย่างเช่น ไม่คิดร้ายต่อผู้อื่นนะคะ ต่อไป พรหมวิหารสี่นะคะ ก็คือคุณธรรมที่ทำให้ผู้ประพฤตินะคะ ปฏิบัติเป็นผู้ประเสริฐทั้งสี่ประการนะคะ คือหนึ่ง เมตตานะคะ ก็คือปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข สอง กรุณา ก็คือปรารถนาให้พ้นทุกข์ สาม มุทิตา ยินดี เมื่อผู้อื่นได้ดี สี่ อุเบกขา คือการรู้จักวางใจเป็นกลาง ต่อไปมงคลสามสิบแปดประการนะคะ ก็คือเป็นหลักธรรม อาการหลักปฏิบัติให้ชีวิตที่เป็นสุข เป็นมงคลที่ดีงามแก่ชีวิตของเรานะคะ ครูก็ยกตัวอย่างมาสามข้อนะคะ อย่างเช่น ความเคารพก็คือเคารพต่อวัตถุวัตถุคืออะไร ก็อย่างเช่น เป็นพระพุทธรูปก็ได้นะคะ หรือตัวบุคคลนะคะ สอง ความถ่อมตนก็คือมีกิริยานุ่มนวล จิตใจอ่อนโยน การทำความดีให้พร้อมไว้ก่อนในปัจจุบันนะคะ คือในปัจจุบันนี้เรายัง สามารถทำความดีได้นะคะ ก็คือทำความดีไว้ในปัจจุบันนี้แหละนะคะ เพื่อที่ในอนาคตนะคะ เราจะได้มีความรู้สึกที่ดีนะคะ ทีนี้ มงคลหรือข้อปฏิบัติต่างๆที่ครูยกตัวอย่างให้แล้วนะคะ ทั้งหมดนะคะ ในเรื่องของการทำความดีนะคะ คือเบญจธรรม สุจริตสาม พรหมวิหารสี่ มงคลสามสิบแปดประการนะคะ ซึ่งครูคิดว่าในเรื่องของการทำความดีนะคะ นักเรียนอาจจะรู้อยู่แล้วแหละนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ทราบว่าจริงๆแล้วการทำความดีแต่ละข้อเนี่ยนะคะ อยู่ในหลักธรรมทางศาสนาในข้อใดบ้างนะคะ เมื่อเราได้เรียนไปแล้วนะคะ ทั้งสี่อย่างนะคะ ก็คือเบญจธรรม สุจริตสาม พรหมวิหารสี่ และมงคลสามสิบแปดประการนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ครูก็มีแบบฝึกหัดให้เรานะคะ ได้ทำกันนะคะ อ่า ก็ให้นักเรียนนะคะ ใส่เครื่องหมายถูกหรือเครื่องหมายผิดนะคะ หลังข้อนะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ห้าข้อก็ให้นักเรียนทำลงสมุดสังคมศึกษานะคะ ลอกลงไปเลยนะคะ ว่าแต่ละข้อทั้งหมด ห้า ข้อนี้มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ลองดูว่า ในแต่ละข้อจะถูกหรือจะผิดนะคะ อย่างเช่นในข้อหนึ่งนะคะ การทำความดีคือการทำสิ่งที่ก่อให้เกิดความสุขหรือความเจริญ ถ้าถูกนักเรียนก็ใส่เครื่องหมายถูก ถ้าผิดก็ใส่เครื่องหมายผิดนะคะ ทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ทำลงไปในสมุดสังคมศึกษานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเปิดเทอมนะคะ เราค่อยกลับมาดูกันค่ะว่าแต่ละข้อเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ อาจจะสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็อาจจะ เฉลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ก็นักเรียนก็ทำนะคะ ทั้งห้าข้อเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ